ชอบอากาศข้างนอก อืม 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 อบอุ่น ขนนางอุ่นมาก อืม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 ยายยายยาย
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
ไป หมอกลงหนามาก
I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
สวัสดียามเช้าจ้า เช้าแล้วเช้าแล้ว
I think it's odd how we always wait another day.
เสียงนก หมอกลงจ้ะ หมอกลงงามงาม ปีนี้ประเทศ
How we watch things that kids walk away.
Norway ไม่มีหิมะเลย อากาศอบอุ่นจ้ะ
Mm-mm,
อากาศเย็น
mm-mm.
เย็นสบายดี
Let's live down by the water,
หมอกลงงามงาม
watch it come and go.
เห็นแต่ภูเขานู่น
I wish we were bold
ไฟยังไม่ดับเลย
to like sail
เฮ้ย
away.
เสียงอีกา
I just don't wanna care. Can you be here and I'm good
อากาศดีมาก
alone? I'll be okay, miss you like an old friend.
วันนี้ วัน ศุกร์เนาะจ้ะ
Mm.
วันสุดสัปดาห์
Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
ก็ จะพา ลูกสาวไปทำเอกสาร เพราะนางจะไปอเมริกาเนาะจ้ะ เลยจะไปทำเอกสารให้นางเนาะ
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kids walk away. Mm-mm.
Mm-hmm. Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold
พาน้องมา รับ อากาศยามเช้า
to like sail away.
จ้า
I just don't wanna care. Can you be here and I'm good
จ้า จ้า
alone? I'll be okay, miss you like an old friend.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาเปีย Life Story จากประเทศ Norway เด้อจ้ะ มาแล้วจ้า หลังจากสิ้นสุดคริสต์มาสได้จบลงเนาะจ้ะ คงคิดว่าทั่วยุโรปก็สิ้นสุดแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็อาทิตย์นี้ก็มีบริษัทหรือที่ทำงานหลาย ๆ ที่ก็หยุดกันเนาะจ้ะก็เป็นวันหยุดและเด็กน้อยก็ปิดเทอมเนาะปิดเทอมหยุดหนึ่งอาทิตย์เนาะจ้ะเป็นยังไงกันบ้างคะได้ของขวัญได้ของที่อยากได้กันหรือยังจ้ะทางนี้ก็เรื่อยๆเนาะจ้ะอาทิตย์นี้ภาเปียหยุดนะคะหยุดหยุดเป็นวันหยุดเนาะจ้ะแต่วันนี้วันนี้จะพาลูกไปทำธุระเนาะไปทำเอกสารเนาะเพราะว่าเดือนหน้านางจะไปอเมริกานะคะ ไปเล่นกีฬาไปแข่งขันกีฬานะคะ เป็นนักบอลเล่แฮนด์บอลแฮนด์บอลเนาะนางก็จะไปทำเอกสารเนาะทุกคนในทีมของนางนางก็จะไปทำเอกสารเนาะจ้ะโอ้แสงตอนนี้ก็ยังสามโมงครึ่งสามโมงครึ่งแล้วจ้ะก็คงจะไม่ได้ทำคลิปทำไอเนาะไปข้างนอกเนาะจ้ะก็ทำคลิปมาทักทายนิดๆหน่อยๆเนาะจ้ะก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณมิตรภาพที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอจะเยอะจะวันอะไรก็ตามเนาะจะวันอะไรก็ตาม เป็นทุกๆวันนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาสู่ท่านและครอบครัวของท่านเนาะแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเนาะกับทุกๆวันเนาะไม่ใช่เฉพาะมาอวยพรวันเทศกาลนะก็ทุกๆวันขอขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้ทุกๆท่านและก็ครอบครัวของข้าพเจ้ามีแต่สิ่งดีๆมีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเนาะก็ยังว่าแล้วเนาะจ้ะเราก็แค่ขอพรเนาะแต่เราไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเนาะจ้ะค่ะก็ภาเปียมาทำคลิปทักทายแล้วก็ รายงานตัวทำงานส่งพี่ยูเนาะเดี๋ยวจะว่าเงียบไปอีกแล้วก็ ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกจ้ะช่องของภาเปียก็เป็นช่อง สาระมั่งไม่สาระมั่งเนาะก็เป็นช่องชีวิตประจำวันของเจ้าของช่องเลยนะจ๊ะแล้วก็น้องเบลล่านะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์เนาะ ก็อาจจะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนด้วยเนาะ ก็ประเทศอื่นก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนประเทศ Norway ไหมประเทศ Norway เนี่ยก็ วันศุกร์อาจจะมีคนศุกร์เสาร์เนี่ยอาจจะมีการเปิดร้านปกติเนาะแล้วก็เปิดทำการทำงานปกติเนาะ แต่ว่าภาเปียเป็นวันหยุดแล้วก็สามีก็ใช้ holiday เนาะก็เลยได้หยุดยาวหน่อยเนาะ ก็เลยจะพาลูกสาวไปทำธุระนะคะไปทำเกี่ยวกับเอกสารไป ประเทศอเมริกานะรู้สึกว่านางจะไปนิวยอร์กนะคะทุกคนเดี๋ยวจะไปเจอพี่สาวและพี่สะใภ้ที่อเมริกาเนาะเขาจะนัดเจอกันเนาะเราก็ เขาโตแล้วเนาะเขาโตแล้วเขาก็อยากเจอกันเนาะพี่น้องกันเนาะ ภาเปียมีลูกสะใภ้อยู่เป็นคนอเมริกาเลยนะคะเป็นคนอเมริกาเนาะ ค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปเนาะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอให้ทุกท่านทุกทุกท่านมีแต่วันดีๆเนาะพูดเอ่อ พูดตะกุตะกะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะก็จะพยายาม ปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะปรับปรุงไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามจะ พัฒนาการของการพูดเนาะทุกคนภาเปียเป็นคนจริงๆเราเป็นคนพูดไม่เก่งเนาะพูดมั่วตัวไปหมดเลยนะจ๊ะ <laughs> ค่ะขอให้ทุกคนมีแต่วันดีๆนะคะเจอกันอีกคลิปต่อไปเนาะอาจจะเป็นคลิปช่วงปีใหม่เนาะทุกคน บ๊ายบาย